สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พี่รันจะพามากิน ร้านอิซาคายะนะคะ อิซาคายะ อิซาคายะของคนญี่ปุ่นนะคะเขาทำ ข้างในก็มีกุ๊กอยู่สองท่านมีกุ๊กอยู่สองท่านนะคะมีผู้หญิงกับผู้ชาย เห็นไหมคะ ก็มีคนเข้ามากินเยอะมากเลยค่ะร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะนี่ก็เป็นอิซาคายะนะคะ อิซาคายะของ ประเทศญี่ปุ่นนะคะประเทศญี่ปุ่นอิซาคายะ เราก็จะพามา พี่รันก็จะพามากินนะคะ พี่รันก็จะพามากิน ก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะสวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะมีอะไรมั่ง มากินกับสามีค่ะมากินกับสามี มากินกับสามีค่ะ ก็เดี๋ยวจะลงคลิปสั้นๆตามเข้าไปดูนะคะเดี๋ยวดูซิว่าจะมีอะไรไหม ของอร่อยๆพี่รันจะให้ดูนะคะมีกาสนี่ นี่ หมู อันนี้ เครื่องในหมูนะคะเนี่ย อันนี้ เลบะ อันนี้ตับ
どうもありがとうございました。またお待ちしてます。どうも
อันนี้เนื้อ เขาเรียกว่า ฮารามิฮารามิ อันนี้เขาเรียกคัตสึ นี่เขาเรียก ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกอะไร ทั่ง ลิ้นหมูลิ้นหมูลิ้นหมูนะคะลิ้นหมูลิ้นหมู อันนี้เขาเรียกผักค่ะผักที่เอามาจิ้มกับมิโซะนะคะผักที่มาจิ้มกับมิโซะ อร่อยมากเลย แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่านั่นนี่
煮込み
นิโกมินิโกมิเห็นไหมคะเขาเรียกนิโกมินิโกมิ อร่อยมากเลยค่ะวันนี้มาทานกับสามีนะคะสามีก็อยู่ค่ะสามีก็อยู่ค่ะ เราจะมาทานกันนะคะ เราจะมาทานกัน เราจะมาทานกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่รันก็จะลง8 นาทีนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทานกันเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะว่า รวมๆกันแล้วเป็นยังไง รวมๆกัน เดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง ขอเอาขึ้นก่อนนะคะ ขึ้นแป๊บ ก็ให้ดู เป็นไงคะเป็นไง โอเคไหมเอ่ย เห็นแล้วนะคะเป็นแบบนี้นะคะอาหารเป็นแบบนี้นะคะ สุดยอด แล้วก็กลับมาดูพี่รันเหมือนเดิมค่ะกลับมาดูพี่รันเหมือนเดิม แล้วก็ นี่ค่ะ
2時間も3時間もやってる。
นี่ค่ะ นี่อร่อยมากเลย อย่าอิจฉากันนะคะเดี๋ยวดูคลิปนะคะเดี๋ยวดูคลิป8 นาทีค่ะ 8 นาที8 นาทีนะคะร้าน นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยว เราขอขึ้นไปหน่อยก็เป็นซากายะเล็กๆนะคะซากายะเล็กๆกำลังข้างในสอง กุ๊กอยู่ไม่ใช่คนนะคะ แล้วก็ถ่ายบางทีเขาไม่ให้ถ่ายไงบางทีเขาไม่ให้ถ่ายใช่ไหมพี่รันก็ จะมาให้ดูว่าเนี่ยนี่สั่งมาแค่นี้นะคะอร่อยมากเลยค่ะสั่งมาไม่รู้ จะถูกใจหรือเปล่า อันนี้ น่าจะโอเคนะน่าจะโอเคนะพี่รันว่า
どうぞ。
น่าโอเคนะโอเคไหมน่าจะโอเคนะคะเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมเออ เดี๋ยวเราก็จะกินไปด้วยนะคะทานไปด้วยกินไปด้วยคุยไปด้วย อร่อยมากเลยโอเคนะคะมีอยู่ กลับมาดูพี่รันเหมือนเดิมแล้วสามี นี่ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่รันจะจิ้มให้ดูจะให้จิ้มให้ดูว่ากินกันยังไง นี่นะคะ
また
เขาก็จะ ทำแบบนี้นะคะ
ガスホッピー。
เห็นไหมคะ แล้วก็มีกระเทียมสดกระเทียมสดเห็นไหมกระเทียมสดเห็นไหมกระเทียมสดนะแล้วก็จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มแบบนี้นะ อร่อยมากเลย
頭ネギポン
อร่อยมากเลยค่ะ แบบ
忘れてた。
ไปอิจฉากันนะคะนี่
ゆっくりでいいですよ。
นี่แหละขึ้นชื่อของคนญี่ปุ่นเขา เนี่ยกลับไปบ้านเราพี่รันจะทำแบบนี้แหละนะคะ กลับไปพี่รันจะไปทำแบบนี้นะคะ เนอะ
一番最初になんか酢の物とかなんとかなんか血圧のやつ
ซุป
うちでもこんなパックである。
มีไดกง อร่อยค่ะ ก็กินกันแบบนี้นะคะเนี่ยกะหล่ำ กินกันดิบๆ
ニンニク。
นี่
うん。うん。美味しい。レバー美味しい。
レバーตับตับค่ะตับ
美味しい。อร่อยมากอร่อย
ตับค่ะตับ
ビールも美味しい。
โอเค
あ、そうか。
อันนี้ไส้ใหญ่ เป็นร้านที่อร่อยที่สุดในนินิมาถูกด้วย ถ้ากินก็น่าจะ35 บาทบ้านเราเนาะ อันเนี้ย35 บาทบ้านเรา35 บาทบ้านเรา เป็นเนื้อย่าง คล้ายๆบาร์บีคิวอ่ะแต่มันไม่ใช่บาร์บีคิว พี่รันชอบกินตับ อร่อย วันหลังใครมาจะพามากินนะคะ จะพา กินกับกลับไปกำกลางกล่ำไปด้วยอร่อยมากเลย เยอะ ลงคลิป8 นาทีให้ดู เนาะลงคลิป8 นาทีให้ดู เนาะของกินเห็นไหม
ハラミ。
ตับใช่ไหมดูของกินไปด้วย เห็นไหมคะอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ก็ใส่เสื้อโค้ทสีม่วงเหมือนเดิม ม่วงเหมือนเดิมแต่ อันนี้เป็น พวกนั้นเนี่ยคัตสึนะคัตสึ ก็เป็นเครื่องในหมูหมดเลยค่ะ
ハツ、ハツ。
เป็นเครื่องในหมูหมดเลยแล้วก็ทำแบบ
これハート。ハート。
อร่อยมากเลยนะ
ハート。
น่ากินมาก
ハート。これじゃない。
โอเคค่ะ เราก็มาเจอ จบท้ายด้วยนี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ได้ไงเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย